สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เมย์ก็จะชวนทุกคนค่ะ มาทานข้าวคลุกกะปิค่ะทุกคน เรามาดูหน้าตาข้างในกันเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะเมย์ก็สั่ง Delivery มาอีกเหมือนเช่นเคยนะคะ ทุกคนอันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของข้าวคลุกกะปิในวันนี้นะคะ ก็จะมีเป็นผักค่ะทุกคนมีไข่เจียวหั่นเป็นเส้นๆนะคะ มีมะนาวมาให้นะคะ แล้วก็มีแครอทค่ะ มีเป็นถั่วฝักยาวซอยด้วยนะคะ ทุกคนดูค่ะ แล้วก็จะมีเป็นพริกนะคะ แล้วก็หอมเจียวค่ะ เนี่ยค่ะ มีผักชีโรยหน้ามาด้วยนะคะ ก็อันนี้จะเป็นไก่หวานค่ะทุกคน ที่เป็นไก่หวานก็เพราะว่าร้านนี้นะคะ จะเป็นร้านอิสลามค่ะเมย์จะสั่งเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นไก่หวานนะคะ เรามาลองทานกันเลยดีกว่าค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็บีบมะนาวลงไปก่อนนะคะ ทุกคน เราก็คนให้มันเข้ากันนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เราลองมาทานกับ นี่ทานกับไข่เจียวนะคะ ที่เขาหั่นมาเป็นเส้นๆนะคะ ทุกคน ก็จะมีเป็นพริกซอยกับหอมพริกสดกับหอมมาด้วยนะคะสำหรับคนที่ว่าชอบทานเผ็ดค่ะ นี่แครอท ไม่รู้ว่าทุกคนชอบทานเป็นแบบ ตักทานทีละอย่างหรือว่าคลุกไปเลยนะคะ แต่ว่าสำหรับเมย์เมย์จะชอบแบบว่าคลุกให้เข้ากันไปหมดเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะ เป็นมะม่วงซอย อันนี้จะเป็นไก่หวานค่ะ นี่ค่ะ ทานกับไก่หวานคือเข้ากันมากค่ะทุกคน อันนี้ไข่เจียวเขาจะหั่นเป็นเส้นยาวๆแบบนี้มาเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะทุกคนก็ไว้เท่านี้ก่อนนะคะ เมย์ขอตัวไปทานข้าวก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ